สวัสดีครับก็วันนี้เรา มาดูน้อยหน่าแปลงข้างๆไร่กันนะครับ ก็เป็น ตัดใหม่เอาอีกรุ่นนะครับ ก็ เนี่ยมันจริงๆมันก็ มีแล้วนะครับเนี่ยครับ มีลูกให้เห็นแล้ว นะครับ แต่ว่า ยังไม่พอใจนะครับ ก็มาตัดใหม่นะครับนี่ รอยตัดใหม่นะครับ ก็มันอาจจะย้อนแสงไปบ้างก็ นี่ครับ ก็ ดูการติดนะครับ ก็ คือมันติดบางลูกนะครับ เนี่ย ครับตอนที่ตัดไว้นะครับ เป็นลูกแล้วนะครับนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาตัดก่อนผมประมาณ1 เดือนนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นลูกใหญ่ขนาดนี้แล้ว ก็พอดีว่าพอเห็นว่าลูกมันติดน้อยนะครับ ก็เลย มาเล่นข้างบนใหม่อีกทีนะครับนี่ครับ ทำเป็น2รุ่นนะครับสำหรับ แปลงนี้ แต่ของผมเนี่ยผมทำเป็นรุ่นเดียวนะครับ เพราะว่า ผมมีพุทราอีก ถ้าผมทำรุ่น2แบบเนี้ย ผมก็จะไม่มีเวลาไปทำพุทรานะครับ ก็ ท่านที่ไม่ได้ปลูกพุทราหรือปลูก เพื่อกินนะครับ ก็ ถ้ามันตัดแล้วมันดูไม่ติด แล้วก็ตัดใหม่อีกรุ่นได้นะครับ ก็ นี่ครับ ดูแบบนี้เลยนะครับ ก็คลิปการตัดก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้เรามาเล่นรอบ2เราก็จะเล่นข้างบน ขึ้นไปอีกนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าเราตัดข้างล่างไว้ แบบนี้ แล้วเราก็มาตัดข้างบนที่หลังอีกทีนึงนะครับ ก็คือเลือกตอที่ไม่ติดเราก็ตัดใหม่นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะติดใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ